บ้านพี่อยู่ฝั่งคะนี้ หัวสะพานตรงกัน อาบน้ำกันเห็นกันทุกที เฮ้ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน เฮ้ เฮ้เฮ้ เอ่อ งานที่ เกี่ยวกับยุคสมัยเนาะ ไอ้ยุคโบราณมันก็ใช้คลอง ใช้คลองเป็นเส้นการคมนาคมยุคโบราณมันไม่มีออนไลน์ ยุคนี้มันมีออนไลน์ งานมันเปลี่ยน ถ้าเราปรับตัวไม่ทันเราไม่รู้จักออนไลน์เรา เอาเข้าจริงๆแล้ว เราส่วนใหญ่ก็ซื้อของออนไลน์กันเยอะแล้วอะแต่ ไอ้ที่จะมาหัดขายออนไลน์มันมีไม่กี่คน ทำไมต้องขายออนไลน์ อ่ามันไม่ยากไม่ง่ายไม่ ลำบากอะไรนักหนาคนไม่อยากขายจริงๆก็มีแต่ถ้าเราไม่คิดว่าเราขายออนไลน์เราคิดว่าเราดูแลธุรกิจอ่า ดูแลธุรกิจเหมือนห้างแมคโครโลตัสอย่างเงี้ยเหมือนเจ้าสัวซีพีอย่างเงี้ย เราไม่ได้ลงมาขายเองเลยนะในกระบวนการจริงๆแล้ว เราอะกำลังบริหารธุรกิจอยู่ ตึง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 โชคดีมีตังค์ใช้ทุกคนบาย